คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ควรได้รับคำแนะนำและไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ
โลโล test test นะครับก็อะไรครับสวัสดีคุณผู้ชมผู้ดูนะครับมาเจอผมโจ๊กในช่องสล็อตโจ๊กจะแตกอีกเหมือนเคยนะทุกคนวันนี้เรามากับเกมเก่าแต่เก่าเอ้ยเกมเก่าแต่เก่านะครับนะกับทางด้านของเกมมวยไทยนะในค่าย PG เหมือนเดิมนะครับอ่ะ นี้ได้ช่วงเวลามานะครับวันนี้มาทุน200ทุกคนแต่ว่า วันนี้ไม่หยั่งเชิงนะครับมั่นใจทุกคนมั่นใจนะครับก็เดี๋ยวจัดไปที่30เปิดก่อนเลยนะครับปั่นแบบรู้ว่ามันไม่ถึงนะครับแต่ก็ปั่นไปเลยนะ ปั่นไปครับว่าเท่าไหร่นะ ว่าจะได้หรือจะยังไงนะครับสำหรับเกมมวยไทยนะครับนะ feature เกมนี้ก็รอ scatter 3ตัวนะครับตามสูตรนะฮะเกมลายเก่าทุกคนโอ้ดอกนี้ยังไงครับโอ้โหปุ๊บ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 โอ้โห200เอา200ก็เอา มาเฉยครับแหมสวยนะดอกนี้ มา จะขุนศึกขุนคอขุนอะไรก็มานะครับแม่ดอกนี้ครับ200กว่าบาทครับดีใจดีใจดีใจนะครับนะบอกเลยว่ามั่นใจในช่วงเวลา VIP ของเรานะครับใครอยากได้ช่วงเวลา VIP ก็ไปขอเข้ากันได้เลยนะเดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ด้านล่างนะทุกคนมา ไหลๆยาวๆเรื่อยๆครับ scatter ยังไม่มานะ รอดูกันยาวๆครับสำหรับ free game ครับยังไงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอีกแล้วโอ้โห feature เข้ามาแบบนี้เรียบร้อยครับมารางวัลก็โตทุกคนมา200กว่าบาทอีก เอา นะ <coughs> คูณน้อยไปหน่อยนะครับแต่ว่าก็ยังได้นะ5 บาทนี้ได้มา200ก็ถือว่าโอเคนะ เอ้ยมาอีกแล้วโอ้โห มาดีจังเลยนะแต่ว่ามาไม่แตกไอเวนมาทำไมไม่รู้ครับ ยาวๆไปนะทุกคนดูกันเพลินๆไปนะครับนะสำหรับเกมนี้ครับ มีทุนอยู่200ไม่รู้จะไปได้ไกลเท่าไหร่ครับยังไงหมดไหม น่าจะหมดนะ จะได้มันเป็นตัวถูกทุกคนเป็นตัวคิวนะ ไม่เป็นตัวแพงนะมาแล้วเอ้ยโอ้โห มาสองสามติดยังไง โอ้เกินไปทิศ มางี้เดี๋ยวใครเขาก็เจ๊งหรอก 437ครับแม่ เอาเรื่องครับ เอาเรื่องครับเอาเรื่องฮะมายังไงครับบัวบูบะเอาครับมา ไหลๆไปครับจังหวะนี้ครับไหลๆไปนะ 158.75 ครับ ยังไม่ถึงครับแต่เราก็เอามาได้อยู่นะปึ๊บปั๊บ เบาๆเบาๆ100 กว่าบาทเบาๆแป๊บเดียวนี่ขึ้นไป1,600แล้วทุกคน นี่เบ็ด50 บาทนะ แตกดีนะทุกคนบอกเลยว่านอกเวลาก็แตกครับ แต่ว่าในเวลาแตกขนาดนี้ก็สบายใจครับ เดี๋ยวผมว่าผมขยับเบ็ดดีกว่านะ5 บาทไม่น่าพอนะทุกคนนะ เอามีทุนแล้วนะครับนะขยับไปเลยครับ เดี๋ยวรอหมดตรงนี้ก่อนนะ ช้าป่ะ ไอ้ scatter เข้าไปเอาเรียบร้อยครับ มาได้ยังไง มาได้ยังไง มาเฉยเลยครับมาเร็วซะด้วยครับ30หมุนแรกก็มาแล้วครับสำหรับ ฟรีเกมเกมนี้ฮะ เดี๋ยวดูนะจบเท่าไหร่ครับ เข่า ขวามาก่อนเลยครับบุกบักบุกบัก เบาเบาเบา เบาเบาเบา ยังไง12 บาทไม่ใช่แล้วมาอีกทีนึงบุบบับบุบบับ แตกมาบ้างแตกมาบ้าง อ้าวมาเข่าคู่แบบนี้สวยบุบบับบุบบับอ้าวเรื่องนี้ดอกนี้160ครับแหม5 บาทได้มา160ก็ดีแล้วนะ เอาหมดแล้วครับตอนนี้นะ <coughs> ไปครับ แตกอีกแล้วครับ หลังจากนี้คือแตกรัวๆทุกคน ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะหลังจากนี้คือแตกรัวๆทุกคนหน้าแล้ว รออยู่แล้วครับ เรื่อยๆเนาะเรื่อยๆ 2,000 แล้ว 2,000 แล้ว สบายใจ สบายใจพี่ละ870ดอกนี้ ยิ่งนานยิ่งแพงหมดเลยเอาเปิดสุดท้ายเอาเท่าไหร่128น้อยไปหน่อย เหมือนจะถูกไปนิดนึงนะครับแต่โอเคนะครับฟรีเกมรอบแรกทุกคนล่อไป 1,400 เลยครับนะเบ็ด5 บาททุกคน เอามาซ้ำอีกเปล่าซ้ำอีกเปล่า ซ้ำอีกเปล่าเฮ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แบบไม่รู้เอ้าโอ้โหสากดแบบไม่ลุ้นนะยังเข้าครับ ฟรีเกม โอ้กะว่าหมดอันนี้เนี่ยจะเพิ่มเบ็ดแล้วนะ มันจะยังกันไม่อยู่นะทุกคนมันจะยังกันไม่อยู่นะ บอกเลยว่าในช่วงเวลา VP อะไรก็ดีไปหมดครับเขาคู่มาแบบนี้บุ๊กบ้าเอาสวย สวยเลยขออีกได้เปล่า ตอนนี้อะไรก็เริ่มแตกแล้วครับอะไรก็เริ่มแตกแล้วครับมาเข่าขวาเข่าซ้ายมาให้หมดบุ๊กบ้า อะไรก็ดีไปหมดแล้วตอนนี้ครับ มาอีกแล้วครับ ดอกนี้ฟันไปเลย ดอกนี้ฟันไปเลยอีก2หมุน อีก2หมุน เอาแบบเร็วๆเลยทุกคนเอาแบบเร็วๆเลยนะเอาแบบไปเร็วๆไปไวๆเลยครับ อันนี้ไป500เลยครับมาอีกทีนึงยังไงตรงนี้อีก200ทุกคนแต่รอบนี้แตกน้อยนะ แตก700-800เองครับเปิดสุดท้ายครับได้เท่าไหร่ ไม่แน่ใจครับนี้เอาอีก250ก็1,000 กว่าบาทนะครับก็พอกับรอบเมื่อกี้เลยครับเมื่อกี้ 1,400 นะ นี่ 1,100 นะครับเดี๋ยวขยับเบ็ดหน่อยดีกว่าทุกคนดูเหมือนว่า มันจะได้ลุ้นอยู่นะครับ ผมว่าผมไปสัก50เลยครับนะตามสูตรครับ ชอบเลข5ครับ ไปเอาไปทีละ10เปิดดีกว่านะรอดูก่อนนะรอดูก่อนนะไม่รู้จะดีหรือจะร้ายนะคุ้มดีคุ้มร้ายอยู่นะครับ ยังไงโธ่เพื่ออะไรก่อน เพื่ออะไรก่อน โบบาโบบา ยังไงอะไรแล้วโอ้ไปเปลี่ยนช่องนู้นจะบ้ากันละมั้ง พอโดนขึ้นมา50เหมือนจะโดนรู้สึกเหมือนรูดๆว่ะ รูดๆว่ะ10เปิดนี่ไม่มีอะไรเลยนะรูดๆเลย ดีๆนะดีๆนะ ดีๆนะดอกนี้ 3,000 ทุกคนโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย เอามาติดเลยยังไง โอ้โห ฟินครับโอ้โห 2,800 ทุกคน ฟินแล้วครับโอ้โห เอามาอีกปึ๊บ 300 กว่าบาททุกคน50 บาท ขออีกสัก10เปิดสุดท้ายแล้วกันนะ เปิดสุดท้ายเท่าไหร่ดีวะเรามีทุนอยู่10,000นะทุกคน10เปิดอ่ะ10เปิดไม่ได้หรอก500ดีกว่า นะเสียนี่ก็ไม่เป็นไรครับ10เปิด 5,000 นะทุกคนถ้าเสียก็ถือว่าเราได้อยู่ 5,000 กว่าบาทว่ากันไปนะทุกคน ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะทุกคนว่าผมจะได้ไหม ลองดูนะลองดูนะไป ปึ๊บ เอาเรื่องงามยามดีโอ้โห ปึ๊บ ไปหล่นตรงนู้นทำไม โอ้500 500นะเฮ้ย500นะเฮ้ย ดีๆนะดีๆ โอ้โหไม่ใช่แล้ว มายังไง ปึ๊บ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 เท่าไหร่ดอกนี้ รออยู่แล้วโอ้โหไหลไป 12,000 16,000 17,000 18,000แล้วยังไง 20,000 21,000โอ้โหมาได้ไงวะเนี่ยเย็ดเคโอ้โหไปนะครับ 28,250เฮ้ย โอ้โหพะล้อยนองของจริงครับเอาละมาอีกทีนึงโอ้โห สองทีสุดท้ายหรูเรื่องทุกคนสองทีสุดท้ายล่อไป 70,000ทุกคนโอ้โห <coughs> ไม่คิดว่าจะได้เหมือนกันนะ อ่ะก็น่าจะพอแต่เพียงเท่านี้นะครับนะคุณมาน้อยๆก็ได้ไป 70,000ทุกคนโอ้เยอะเลยครับไม่คิดว่าจะมาได้ไกลขนาดนี้นะครับอ่ะลากันไปแล้วนะครับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะจะเป็นเกมไหนเป็นแบบไหนก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับส่วนคลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะส่วนใครที่อยากได้เครดิตฟรีหรือว่าอยากจะ ย้ายไปเล่นเว็บตรง ดีๆแตกมันๆแบบนี้นะครับก็แนะนำที่ osaka.bet นะครับเดี๋ยวจะให้ลิงก์สมัครไว้ด้านล่างทุกคนอ่ะเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ